มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง unbox เกมนี้นะครับ My Little First Sale หรือตลาดนัดคุณหนูนะครับ โดยเราจะให้เกียรติน้องเจนนะครับ เพราะว่าน้องเจน
เป็นคนแก่เหรอ
แบกมาไง
อ๋อ
คุณเป็นคนแบกมา คุณจะได้ unbox นี่พี่เจาะข้างๆให้แล้วไง
ได้
เกมนี้นะครับ พี่มีนจากมีนบุ๊กนะครับ เขาก็ติดต่อมาว่าจะส่งมาให้เรารีวิวนะครับ ก็เราก็เคลมว่าเป็นกล่องแรกใน ออสเตรเลียเลยนะครับ ของทวีปนี้ นะครับ ยิ่งใหญ่ไหม กล่องแรกของทวีปนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้สรุปว่ามีคนซื้อมาแล้ว
อืม
แต่เขาไม่เห็นว่าเราแบบเคลม ก็เป็นการดีไซน์ เดี๋ยวขออ่านก่อน ของ ชื่ออะไรนะ Hippo Design ป่ะ ชื่ออะไรนะ คนที่เป็นคนดีไซน์นะครับ เกมนะ อ่ะ อุ้ย โห
ดูดีเหมือนกัน
เฮ้ย ดูดีมาก คือเมื่อกี้ลอง search ใน BoardGameGeek ว่าสรุปเกมคนไทยจริงๆใช่ไหม เพราะว่ามันดูดีมากนะครับ
อืม
มี rule book 2 เล่มนะ art อะไรนี่คือแบบน่ารักมากนะครับ อันนี้เป็นเงินในเกมใช่ไหม
อืม
เฮ้ย โห มันคือเขาใช้วัสดุเป็น มันก็คือเป็น กระดาษหนาๆเหมือนบอร์ดเกมปกติใช่ไหม แต่ว่าไอเนี้ยมันเคลือบทอง โอ้โห ดูดิ วิบวับ วิบวับมาก มีอะไรอีก เปิดมาดูข้างในนะครับ อันนี้เป็น Set up นู่นนี่นั่น อ๋อ นี่คือ Player Board เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือ Main Board เลยป่ะ นี่คือ Main Board นะ ก็ ถ้าด้านนี้ อ๋อ อันนี้คือเล่น 2-3 คน
อ๋อ
เล่นด้านนี้ใช่ไหม ก็มี detail บอกเลย เพราะว่ามันก็จะมีลูกค้าเรียงมาแค่นี้ แต่ถ้าด้านนี้ก็คือเล่น 4 คนเลยเนี่ยเขาบอกอยู่ว่า for four players นะ four players มาตรงนี้ เอ๊ะ ดีงามอ่ะ แล้วก็หนาด้วย มีอะไรอีก อันนี้เป็น เจนกลางมาหน่อย ตั้งกันมาให้ดูหน่อย
เป็นของคุณเหรออ๋อเป็นร้าน
ใช่ อันนี้เอาไว้บังไง เพราะว่า เวลาเราตั้งร้านอ่ะ เราจะต้องเซตราคา ของสินค้าว่าเราจะขายอะไรบ้าง ขายเท่าไหร่ อ๋อ มันเป็นดีไซน์เหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนคนละสี
อืมแต่คนละสี ก็มีสี
แล้วก็มีเบอร์1 เบอร์2 เบอร์3 เบอร์4 น่ารัก
โอ้โห
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกในกล่อง มาดูซิ อันนี้ก็เป็น ก็ร้านเราไง แล้วก็วางปิดร้านเราไว้
อืม
เป็นบอร์ดอ๋ออีกด้านหนึ่งก็น่ารักนะ แล้วก็อ๋ออีกด้านหนึ่งก็เป็นตามสีเลยด้วย เฮ้ย อันนี้คือ detail ดีมากนะ ก็คือตามสีเลยตามสีของร้านเรา แล้วก็นี่อยากให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า organize มาอย่างดีนะ เนี่ยหนาๆเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นโทเค็นของแมวกวัก โทเค็นอันนี้คืออะไรอะ first layer ป่ะ ยังไม่ได้ลองเล่นนะ เดี๋ยวลองเล่นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปสอนเล่นนะครับ แล้วก็การ์ดอะแกะการ์ดให้พี่เลย แกะให้หมดเลย
อันนี้อะไรตัวตั้งเหรอ
อันนี้เป็น standee ของตัวนี้ไง
อ๋อ
ก็คือเสียบไอ้นี้ไปโอ้ยชอบเงินว่ะ โอ้โห วิงวิง
ในการ
เฮ้ยการ์ดโห รู้สึกมันพรีเมียมทุกอย่าง megaphone megaphone ก็คือเวลาขายของก็ อารมณ์แบบขายได้แน่ๆนะครับ โทรโข่งโอ้โห ดูการ์ดโทรโข่งวิบวับวิบวับ แล้วก็อันนี้พวกการ์ดของสินค้าต่างๆนะครับเดี๋ยวอยู่ลองอันนี้ใส่ standee สิ นี่การ์ดสินค้าต่างๆนะครับ มันไม่ใช่การ์ดแบบบางๆนะ มันคือมีความน่าจะ double layer นะครับ นี่แล้วก็ดู art art มันจะแบบไปในทางเดียวกันหมดเลยนะ พวกสินค้าพวกนี้นะครับ สวยงามมาก แล้วก็มี bad boy bad boy อันนี้คืออะไรวะ pencil อ่ะ นี่ bad boy 4คน แล้วก็นี้คือพอเสียบ standee แล้วก็ตั้งอย่างนี้อ๋อมันให้มา2อันเหรอ
อืม
เอ๊ะหรือมันทำเอาไปเสียบอย่างอื่นวะ
นั่นแหละ
หรือว่าเอาไปเสียบไอ้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือเอียงวะอ๋อนี่ก็คือ อ๋อ มันคือมันจะมีสินค้ากับออเดอร์ใช่ไหม สินค้าแล้วก็ออเดอร์ว่าเขาจะออเดอร์อะไร แล้วก็มีอันนี้อันดับที่เราไว้วางขายนะครับ หมดละ ก็ดูดีนะ มาดู rules book กันนะครับ ดู rules book ภาษาไทยนะ ก็ลายตา <laughs> มีความลายตาเบาๆ แต่ว่าไม่น่ายากมากนะ 2-4 คน 8 ขวบขึ้นไป เวลาเล่นแค่ 30 นาทีนะครับ แล้วก็เนี่ย ฟอนต์อะไรมันก็อ่านง่ายอยู่ วิธีการเล่นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ rulebook แค่กี่หน้าวะ 6 7 7 8 หน้านะก็ end game นับคะแนนยังไงนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างการเล่นการขายทั้งหมด อันนี้เนี่ยเครดิตเนี่ยครับ Hippo Design เป็น artist นะ game designer คือคุณพบกริกและคุณรัชนนท์นะครับ โปรดิวเซอร์เป็นพี่มีนนะครับนนภัส Special Thanks คือ อ้าวคุณพิษณุนะครับ และคุณทรงสิทธิ์นะครับ แห่ง White Box ก็ ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะว่าเล่นยังไง เล่นเป็นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเล่นมานะครับ อันนี้มีรูปภาษาอังกฤษด้วย ให้ดูไวๆ ก็เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ประมาณนี้แหละ ขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะฮะ
ขอขอบคุณมีนบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มีนบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Boardgame Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ